สวัสดีครับเกษตรcovid เดี๋ยววันนี้มี อะไรจะให้ดูนิดนึงนะครับ อ่าเป็นการเลี้ยงปลานะครับในกระชัง การเลี้ยงปลาในกระชังที่เป็นกระชังพลาสติกนะครับผมเลี้ยงปลาหมอเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าปลาหมอมันโตหรือยังน่าจะอยู่ประมาณสักสี่เดือนแล้วครับลงไว้ห้าร้อยตัว เหลือเหลือประมาณร้อยหน่อยๆครับก็ตายไปนะครับก็เลี้ยงครั้งแรกเลี้ยงไม่เป็นนะเดี๋ยวไปดูกันว่า มันตัวโตขนาดไหนครับผมก่อนจะไปถึง บ่อปลาก็ นี่ครับ เจ้าตัววุ่นนะครับ ของผมเหลืออยู่ห้าตัวนะครับได้กินไข่วันละสามฟอง <laughs> เออมาแล้วครับนี่ เป็นไงครับ บ่อปลา เดี๋ยว หาวิธีก่อน นี่ผมมี ที่ตักอยู่มี มีตัวไหมไม่เจอหลบเก่งเก่ง พวกนี้มันหลบเก่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว หาวิธีก่อน เรียบร้อยได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่คือปลาอย่างนี้พอเห็นเนาะ นี่ฮะ <laughs> ดื้อจริงๆมัน มันอยู่วันนี้มันขยักเก่ง นี่ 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 ก็ไซส์ประมาณ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดแปดตัวครับ อืม ไม่ยากจริงนี่อ่ะดูนี้แล้วกัน เนี่ยฮะ ไซส์ประมาณ เจ็ดแปดตัวโล นะครับ หนักอยู่นะอยากหนักอยู่นะ เนี่ย หมออ้วนๆเลย ฮ่าฮ่า สรุปว่าน่าจะขายได้แล้วนะครับนี่น่าจะขายได้แล้ว ใครอยากได้ปลาหมอไปกินบ้างอ่ะ นะ ถามมาในเฟซได้เลยในไลน์ก็ได้อ่า ถามมาเลยนะครับในเฟซในไลน์ถามมาได้เลยนะครับ ปลาหมออ้วนๆอ่าปลาหมอชุมพรนะครับ นะอยู่น่าจะมีอยู่ประมาณสักร้อยกว่าตัวร้อยกว่าตัวก็เท่าไหร่อ่ะ กิโลอ่ะสิบกว่าโลมั้ง แค่นั้นเอง ใครอยากได้ก็บอกเลยบอกเลยแต่ไม่ทำตาให้มันตายนะครับ เน้นคือ ขายสดอย่างเดียวไม่ฆ่านะครับ ใครจะซื้อไปกิน ไปฉู่ฉี่ปลาหมอไปปิ้งปลาหมอ อ่าไปย่างไปนู่นนี่นั่นไปจัดการเอาเอง <laughs> พ่อค้าไม่ทำให้ครับอืม
No.
โลเท่าไหร่ เดี๋ยวเช็คตลาดก่อนถามมาเลยถามมันก่อนเดี๋ยวเช็คราคาให้ นี่ อ้วนๆนะครับ น่เยอะเลย โอเค น่าเกษตรcovidวันนี้ก็มีปลาหมอขายนะครับถ้าใครสนใจนะครับเกษตรcovidลุงทองดีเมล่อนฟาร์ม จัดการ มาที่เฟซก็ได้ในไลน์ก็ได้ add add ไลน์เข้ามา add เฟซเข้ามาแล้วก็ inbox มาคุยกันนะครับราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้เดี๋ยวพ่อค้าไปดู ในตลาดก่อนนะครับขายถูกกว่าตลาดแน่นอนนะครับสวัสดีครับเกษตรcovid ไปแล้ว